สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานนะครับวันนี้พาพี่น้องครับมาเลือกเอางัวงามครับพันธุกรรมดีๆราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับ พบกันทุกวันหยุดนะครับกับคอกของน้องแอดอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม หมดเสียเวลาครับเดี๋ยวทักทายกับน้องแอดได้เลยครับผมน้องแอดสวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
อ่าผมวันนี้ก็จัดชุดใหญ่
แมนครับชุดใหญ่
ชุดใหญ่ไฟกะพริบครับสำหรับคนที่อยากได้งัวงามพันธุกรรมดีเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์
ครับ
พิกัดอยู่บ้านไหนครับผม
บ้านหนองกับตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่
ครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
อ่า เบอร์ศูนย์หกหนึ่งสองสองแปดหนึ่งหกเก้าห้าครับพี่ไอดีไลน์กับเบอร์นี้เลยครับ
ครับ ครับเฟซบุ๊กอะ
แอดธวัชชัย
แอดธวัชชัยเนาะ
ครับ
ครับผมอ่ะเฟซเฟซบุ๊กอะแอดธวัชชัย
ครับ
การรับประกันตำหนิกับสากลทั่วไปหนึ่งเดือน
แม่นขาทกขาถอนโค้งสุดมะลูกออกครับผม
ครับการขนส่งส่งแบบใดครับ
อ่าส่งพี่ตัวภาคอีสานล่ะพี่
ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
อ่า เก็บเงินปลายทางครับ จะมีอยู่สามจังหวัดนะครับ
เก็บเงิน
ที่มัดจำคือสระแก้วแล้วก็ภาคเหนือภาคใต้ครับพี่
อ๋อภาคเหนือภาคใต้แต่ว่าภาคกลางกับส่งฟรีไม่มีมัดจำ
ครับ คือว่าทางสระแก้วผมไปครับมัดจำครับ
ทางสระแก้วคุณไม่ค่อยมัดจำเนาะอีสานไม่ต้องมัดจำ
อ่า แม่นครับ
เก็บเงินปลายทางส่งฟรีด้วย
ครับ ครับ
ไม่มีบวกเพิ่ม
ครับ
อ่ะพี่น้องชัดเจนวันนี้มีชุดงัวสาวแม่ลูกเหมือนเดิมแล้วก็ หนุ่มรออนาคตพ่อพันธุ์หลายตัวพี่น้องอ่ะมาย่ำไหนก็พี่น้องก็สายใหม่บ่ทันกันคลิปที่แล้วก็บ่บ่ฮู้กันหลายคน
แม่นครับ ครับ
ไปอยากได้อนาคตพ่อพันธุ์ก็มีแบ่งปันให้พี่น้อง วันนี้เป็นตัวใดก่อนดีครับผม
อืม เอาตัวใดก่อนพี่ ตัวตัวหน่อยหรือตัวใหญ่ก่อน
เอา เอาตัวน้อยก่อนก็ได้
ครับ ตัวหน่อยก่อนก็ได้
อ่ะพี่น้องเอาหนุ่มรออนาคตพ่อพันธุ์แล้วกันเนาะ
ครับ
อ่ะไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวชุดแรกครับเดี๋ยวชุดแรกพาพี่น้องเข้าสู่ชุดหนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์วันนี้มีหลายตัวครับพี่น้องชมกันไปยาวๆครับจำเบอร์ครับเอาเบอร์หนึ่งครับทีเด็ดเลย หนุ่มหล่อ หนังย่นๆแดงๆครับพี่น้องสีเม็ดมะขามตัวนี้ลูกพ่อไดครับผม
ก็นี่ลูกช็อกโกแลตครับผม
ลูกชายช็อกโกแลตได้อายุได้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ได้หกเดือนครับ หาเดือนหกเดือนครับพี่
ได้ ได้ห้าเดือนหกเดือนนะพี่น้องไปมองหาหนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์สีแดงๆเม็ดสีมะขาม
หนาแห้ง
หนังหนา
ครับ
หก ใบหลอดครบเนาะ
ครบครับพี่ครบ
เอกสารใบหลอดมีครบนะครับอ่าแต่ว่าเพื่อกระชับเวลาพี่น้องเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเล็บครับอ่ะดูเล็บดูแข้งขาอ่ะบ้องครับองศาใดครับผม
ครับ ครับ
สีสองฝั่งเหมือนกันไหมครับผม
ครับเหมือนกันเลยพี่
สีสองฝั่งเหมือนกันไม่มีจุดมีด่าง
ครับ
พี่น้องเบิ้งแผ่นหลังหนอกตั้งดี เดี๋ยวจะไล่อีกฝั่งหนึ่งให้พี่น้องเบิ้งนะครับ พี่น้องเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเพิ่นอ่ะเบิ้งท้ายครับผม อ่ะโคนหางใหญ่ๆ ครับอันนี้คือช็อกโกแลตอายุห้าหกเดือนเนาะ
ครับ
สูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยยี่สิบห้า
สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าเนาะ
ครับพี่
สูงประมาณร้อยยี่สิบห้า อ่ะเดี๋ยวจะสอบถามราคาให้สำหรับคนที่อยากได้หนุ่มรออนาคตพอพันธุ์
ครับหนางามไหมไหนพี่
หน้างาม
ครับ
พี่น้องเป็นตาหักดีรอดี ตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
โอ้สองหมื่นสองครับพี่
สองหมื่นสองพันบาท
ครับ
ต่อรองได้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำอ่ะพี่น้องใครอยากได้หนุ่มรออนาคตพอพันธุ์เอาไปคุ้นครับพี่น้อง
ครับ
เลี้ยงตะหน่อยมันก็จับได้ใบง่ายครับพี่น้องนี่ สองหมื่นสองอันนี้คือราคาห้องนะครับพี่น้องราคาห้อง อ่ะสีสวยๆครับเอาไปปั้นเอาเบอร์หนึ่ง ต่อไปเบอร์สองครับผม เบอร์สองกับยุคใกล้ๆกันเนาะ ตัวที่สองครับเป็นหนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์ตัวนี้ลูกพ่อได้ครับ
นี่ลูกของไอ้ เดี๋ยวก่อนดิ ซีวายครับผม
ซี วาย เนาะมี ซี วาย ซี วาย ไหนครับหนึ่งสองสองบ่
ซีวายหนึ่งครับหนึ่งสองสองครับพี่
ซีวาย หนึ่งสองสองครับอายุ
อายุสิบ เดือนครับผม
ประมาณสิบเดือนเนาะมีใบมีหลอดครับสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ครับ ร้อยสามสิบบวกครับพี่ตัวนี้
สูงร้อยสามสิบบวกบวกอันนี้คือตีตั้มไหมเนาะครับพี่น้อง
ครับที่ตามไปเลย
ตีตั้มไหมครับหนังหนาดีลำตัวยาว สูงร้อยสามสิบบวกบวกอ่ะองศาได้เล็บดีครับไข่ดำให้น้องไข่ดำดี ถามว่าชัดเจนพี่น้องวิดีโอข้อเบิ้งได้ทุกโตนะครับพี่น้อง สูงร้อยสามสิบถ้าหยาดซีวายหนึ่งสองสอง โคนหางเบิ้งเหลี่ยมโต หนาดีขึ้นนะครับพี่น้องตัวนี้อ่ะหัวหางาม เดี๋ยวฟังสีสองฝั่งเหมือนกันบ่
คือกันเลยพี่
สีสองฝั่งเหมือนกันนะครับไม่มีจุดมีแป้วมีปาน
ครับ
เบอร์สองราคาเท่าไหร่ครับ
เอาสองหมื่น สามครับพี่
เอาสองหมื่นสามพันบาทต่อได้เด้อพี่น้องต่อรองได้ส่งฟรีได้ครับพี่น้องอ่ะสองหมื่นสามโอ้ตัวนี้ก็เลี่ยมตัวงามนะครับ ไปหาพอพันสายอนาคตพอพัน อ่าไปคุ้มฝูงก็ได้ครับต่อได้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ไม่มีมัดจำนะครับนี่ที่เด็ดเลย ชุดต่อไปตัวที่สาม เอาตัวนี้ปะ
ครับตัวไหนเลยพี่
เอาตัวนี้เอาสำหรับคนที่อยากได้ งัวงาม
ครับ
พอพันธุ์เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยเนาะ
ตัวนี้หนาลอยแห้ง
ตัวนี้หนารอทำเขาให้เรียบร้อยครับ ตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ
ตัวนี้ลูกซีวายหนึ่งสองสองกันครับ
ตัวนี้กับลูกซีวายหนึ่งสองสองอายุเพิ่นได้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้อายุเก้าเดือนครับพี่
เก้าเดือนแต่ว่านี่ตัวนี้ได้หนาดีเนาะ
ครับหนา
หนาแล้วก็สูงสมส่วน
สูงร้อยสามสิบห้าบวกเลยพี่
อายุเพิ่นเท่าไหร่ครับตัวนี้ พ่อปีไป
บอกครับสิบเดือนครับพี่ครับเกิดจากแม่ไง
สิบเดือนด้วยกันอ๋อแสดงว่า สองตัวนี้อายุอายุเดียวกันเลยเนาะ
แน่นครับ
พี่น้องมักตัวใดเลือกเอาเลย สีสองฝั่งเหมือนกันปะครับ
คือกันเลยพี่
คือกันเนาะสูงประมาณร้อย สามสิบกว่า
ร้อยสามสิบห้ามีครับตัวนี้
ร้อยสามสิบห้าบวกมีแน่นอนครับพี่น้องเอามักตัวใดเลือกเอา เบอร์สามราคาเท่าไหร่ครับ
เอาสองหมื่นเจ็ดครับพี่
สองหมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้องเป็นหนุ่มรออนาคตพอพันหนารอ
ครับ
อ่ะ เป็นยืนงามดีเนาะตัวนี้เนาะ
งามงาม
มันยืนเชิดแล้วก็สมส่วนดีหนังหนา
หนา เราก็หนารอให้ไหมครับพี่
หนารอ
รอรอ
สองหมื่นเจ็ดเป็นราคาร้อง
ครับ
ต่อรองได้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับไม่มีมัดจำ
ครับ
ตัวต่อไปตัวที่สี่ ตัวต่อไปตัวที่สี่ครับหนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์โอ้ตัวนี้ยืนงามยืนแห้งพี่น้อง เลี่ยมตัวดีตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ
ลูกช็อกโกแลตครับพี่
ลูกชายช็อกโกแลต
ครับ
อายุได้เท่าไหร่ครับ
อายุเจ็ดเดือนพี่สูงร้อยสามสิบ
อายุ สูงร้อยสามสิบอายุเจ็ดเดือนเอกสารใบหลอดมีครบนะครับ
ครับ ครับ
เจ็ดเดือนฮะหนอกตั้งหลังตรง รอรอสีแดงครับพี่น้องเอาไฟหมากสีแดงสวยๆ
ครับ
ครับ เนื้อหนังต้นโตเพิ่นเหมาะเป็นอนาคตพ่อพันธุ์
แน่นครับ
สีสองฟังเหมือนกันเนาะ
ครับ
สีสองฟังเหมือนกันเอา
กระดูกใหญ่ครับ
กระดูกไงโครงสร้างดีหนังหนา เอาตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เอาสองหมื่นสามครับพี่
อันนี้ก็สองหมื่นสามพันบาทนะพี่น้องเป็นราคาร้องต่อรองได้
ครับ
พี่น้องเอาหลายตัว ยกหลายชุดหลายโคมลดได้หลายเติบพี่น้องลดได้หลายเลยพอสมควรเลย
ครับ
หนารอๆแบบนี้ครับ เบิ่งเรียมโตเพิ่น สองหมื่นสามนะครับเนาะ
ครับ
อ่าสองหมื่นสามครับ
เงาครับงวดตัวนี้
ยาวดีขายาวดีอาชุดต่อไปอยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
โอ้ตัวนี้แหงหนาครับ หนาตึบเลยพี่น้อง แดงโบดหนังหนา
ไล่ไล่ไล่มัน
หนาลึก ตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ
นี่ลูกวิโก้ครับผม
ลูกพ่อวิโก้สองล้านเนาะ
ครับ
อุ้ยถ่ายไหม หนาตึบเลยครับพี่น้อง อายุเพิ่นได้เท่าไหร่ตัวนี้
อายุได้สิบห้าเดือนครับพี่
สิบห้าเดือน
ครับ
ลูกของวิโก้สองล้าน
สูงร้อยสี่สิบห้า
สูงร้อยสี่สิบห้าเอาไปอยากได้เอาไปเป็นพอพันธุ์พอคุ้มฝูงหนาครับเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องมึง
เหลี่ยมโตงามไหม
เลี่ยมโตหนาลึกดีเง่า
ครับ
สีสองฟังเป็นยังไงครับเหมือนกันบ่
คือกันคือกันเลยพี่
เหมือนกัน
ครับ
ขอฟังราคา
เอาสามหมื่นเจ็ดครับพี่
สามหมื่นเจ็ด
ครับ
อ่ะพี่น้องราคาเบียดเบียดเนื้อนะพี่น้องแต่ว่าเป็นอ่าพอพันธุ์เบิ่งโคนหาง กว่าหางงามเลยพี่น้องหางลาม กว่าหางงามเลย สีสองฟังเหมือนกัน
หนาดีครับ
สามหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะ
ครับ
อันนี้คือราคาร้องต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำพี่น้องมึงเอาไปเป็นพอพันธุ์พอคุ้มฝูงสบายพี่น้องหนา
แม่นครับไงไปหนาให้ทั้งหมดตัวนี้ผมว่า
หนาหนาหนาพี่น้องพันธุกรรมดีเนาะ
เหลี่ยมโตเป็นสี่เหลี่ยมเลย
เลี่ยมโตแล้วก็ลึกดีหนาลึก
ครับ
สามหมื่นเจ็ดเป็นราคาร้องต่อรองได้นะครับ เดี๋ยวตัวต่อไปพี่น้องทีเด็ดครับทีเด็ดของใครต้องการ พอพันธุ์ครับหาพอพันธุ์ครับพอคุ้มฝูงครับจัดให้พี่น้องในราคาเกษตรกร ตัวนี้ลูกพ่ออะไรครับ
ลูก เค เอฟ หกแปด ครับผม
ลูกเค เอฟ หกแปด อายุได้เท่าไหร่ครับ
อายุสิบเจ็ดเดือน
สิบเจ็ดเดือนพี่น้องยังไม่ถึงถึงสองปียังไม่ครบสองปีใบหลอดมีครบครับ
ครับ ครับ
อ่า เค เอฟ หกแปด สูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดเลยพี่
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยสี่สิบแปดอ่ะไผหากำลังมองหาอนาคตพ่อพันธุ์เอาไปหาได้เลยเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ แม่นครับฮัดเลยครับ
อ๋อพี่น้องยาวครับลำตัวยาวสูงสมส่วน ไข่ดำ
ไข่ดำ
อ่ะไข่ดำเต็มใบเลยแข้งขาดียาวดี
ครับ
ครับสีนี่โบจัดครับ
ครับ
ไปหาพอพันธุ์พอคุ้มฝูง สีสองฝั่งเพิ่นเพิ่นคือกันบ่
คือกันเลยพี่
ไม่มีจุดมีด่างเลยเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเบิ้งขางเดียวกับเหมือนสองขางนะครับ
ครับหรือว่าไล่ไล่ไล่เบิ่งก็ได้บ่
ผมเบิ้งให้แล้วล่ะ อ่ะไล่ให้เบิ้งก็ได้เอ้าไล่ให้พี่น้องเบิ้งเดี๋ยวสิว่าตัว
อ่า ครับ
ครับพี่น้องเบิ้งโคนหางเบิ้งไข่ครับเต็มใบ ครับสีสองฝั่งเหมือนกันครับทางนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึง
เหมือนกันเลยพี่
ครับเบิ้งครับอ่ะพี่น้อง ไปหาร้อยพอพัน
อีกสองเดือนสามเดือนนี่ก็ทับได้แล้ว
อีกสองเดือนสามเดือนทับได้เลยครับอ่ะพี่น้องเอาไป
ครับ
หัดเอา ตัวนี้
เงาแห้งเนาะพี่เนาะ
สี่หมื่นเท่าไหร่ตัวนี้
บ่ฮอดพี่
บ่ฮอดเด้
ครับ
ป้าผมว่าสิเปิดสี่หมื่นกว่าเอาราคาเท่าไหร่ตัวนี้
สามหมื่นเก้าครับพี่
สามหมื่นเก้า
ครับ
พี่น้องสามหมื่นเก้าพันบาท ยังต่อได้อีกวะ
ครับ
ต่อได้อีก แล้วก็ส่งฟรีอีก
ส่งฟรีอีก
พี่น้องมึงสามหมื่นกว่าต่อได้ส่งฟรีได้เอาไปหาร้อยพอพันครับพี่น้องอีกบ่โดนทับได้พี่น้องเอาไปฮัด
ครับ มันบ่สองเดือนนี่ก็ได้แล้วพี่
เนาะมันผมว่ามันพร้อมแล้วล่ะผมว่ามันพร้อมแล้วผมว่ามันรู้สึกว่ามันสิวนตัวแม่เนาะ
แม่นครับอันนี้มันไอ้ต้นแม่ต้นนั้นมันขึ้นไหมพี่
อ๋อ
มันเลยเป็นห้นๆไหมครับ
อ๋อผมว่ามันเป็นห้นๆนะพี่น้องมันเป็นห้นตัวแม่ตอนนั้นอีกตัวหนึ่งมันขึ้นพอดีครับอ่ะพี่น้องพร้อมใส่งาน
ครับ
อ่ะพี่น้องเอาไปฮัดเอา ราคาสามหมื่นเก้าก็เป็นราคาห้องครับต่อได้ส่งฟรี
ยาวแห้งพี่เนาะ
เก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำไปมากร้อยพอพันห้ามพลาดครับพี่น้องปกติตัวนี้สมัยมันแพงกับเจ็ดหมื่นแปดหมื่นอ่ะครับรุ่นนี้ครับ อ่ะชุดต่อไปครับ ตัวต่อไปครับอ่ะพี่น้องใครที่กำลังมองหาพ่อพันธุ์สายเทาโบ๊ทครับ อ่ะเลี่ยมตัวงามๆหนังหนาย่นหนาลึกตัวนี้ลูกพ่อได้ครับ
ในลูกเคฟสามหนึ่งครับพี่
ลูกชาย เค เอฟ สามหนึ่งหนังหนาแข้งขากระดูกใหญ่
ครับ
อายุ
อายุเจ็ดเดือนครับผม
อายุเจ็ดเดือนพี่น้องวันนี้จัดโปรให้หนักๆเลยครับสำหรับคนที่อยากได้
ครับจัดโปรเลยครับ ขาดทุนเลยอ่ะ
อ่าเท่าโบสครับ
ครับ
หนาตึบครับพี่น้องรับประกันความหนาครับ บ่หนาบ่เงินเนาะตัวนี้เนาะ
แมนพี่นะ
ครับหนาสูงร้อยเท่าไหร่ครับแอนตัวนี้
ร้อยสามสิบครับพี่
สูงร้อยสามสิบนะครับ
ครับ
ใครมองหาสายเทาโบสเป็นพอพันธุ์พอคุ้มฝูง วันนี้จัดโปรขายขาดทุนเลย
ครับมันบ่หมานกับงวดเท่าไหมพี่
บ่หมานกับมั่วเข้าพี่น้องมันมีตัวใดตัวขาดได้ครับพี่น้องบ่แม่นว่าสิได้กำไรทุกตัวจัดโปรให้พี่น้องราคาเท่าไหร่ครับ
ครับ เอาสองหมื่นพี่
สองหมื่นบาทถ้วนอ่ะราคานี้ ส่งฟรีบ่หรือหนาคอก
เอาหนาเคาะ
ส่งฟรีอีกโลดี
เอาสองฟรีร้อยโลพอ
ส่งฟรีร้อยโลครับพี่น้อง
ครับเบิ่งการยื่นครับเนี่ย
อ่ะดง
งัวงามครับยื่นจะได้กับงาม
หนาได้พี่น้องขาใหญ่ ขาใหญ่ก็ตัวแดงหลายได้พี่น้องแต่ว่าบางคนอาจจะบ่มักแต่ว่าถ้าคนที่เล่นงัวสายเท่าโบตัวเนี้ยบ่ผิดหวังแน่นอนครับ สองหมื่นบาทครับ
ครับหรือว่าใครอยากทำเขาก็ทำได้ครับบอกได้
ใหญ่ๆหนาๆอ๋อถ้าอยากทำเขาให้เฮ็ดให้ได้นะครับพี่น้องทำเขาให้ได้เลยครับถ้าใครอยากให้ทำเขานะครับตัวนี้
ครับ
เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสู่ชุดโหมดวัวสาวครับอ่ะใครกำลังมองหาแม่บล็อกแม่พันธุ์ครับ อ่าบอเสียเวลาครับเดี๋ยวไปตัวแรกแหกหมานเอาเอาตัวนี้ก่อนบ่
ครับตัวนี้ก่อนเลยพี่
อ่านี่งัวแม่สาวเลี่ยมตัวงามๆครับผม ตัวนี้ลูกสาวพ่อไหนครับ
ตัวนี้ลูกสาว ตัวนี้ วาย แซด ครับพี่
อ่าทศพลเนาะ
ครับ
ทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก อ่ะ อายุเพิ่นได้เท่าไหร่ครับตัวนี้
เจ็ดเดือนครับพี่
อายุเจ็ดเดือนพี่น้องเบิ่งเหลี่ยมโตลำตัวยาวนะครับพี่น้องลำตัวยาวหนาลึกเลย ฟังราคานะครับตัวนี้เปิดได้เวทสักบาท
เอาหมื่นหกพี่
หนึ่งหมื่นหกพันบาท อันนี้คือราคาห้องเนาะ
ครับทรงงามนะพี่เนาะ
เหลี่ยมโตงามดีพี่น้องเอาใบหลอดครบครับอยากได้เป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์สีสองฝั่งเหมือนกันนะครับพี่น้องหลังแตกๆสูงกับร้อยประมาณร้อย ยี่สิบบวกบวกครับร้อยยี่สิบกว่าร้อยยี่สิบครับผม
ครับประมาณ ครับ
อ่าตัวที่สอง โอ้เป็นงัวดูกหมูตัวนี้
ครับ
ไปหางัวดูกหมูครับเป็นงัวสาว มูนี่บ่กินหญ้าสามมือกับบ่จอยครับพี่น้อง
ตัวนี้ผสมอะไรได้พี่
เอาตัวนี้ผสมแล้วพ่อม
ครับผสมโต
อ๋อผสมโตงัวดูกหมูแม่สาวผสมให้เรียบร้อย
ครับ ครับ
ตันครับพี่น้องไปมาไปหางัวดูกหมูอ้วนๆ
กี่กัวครับตัวนี้
อ่ะปีกว่าผสมเรียบร้อย
ครับ
นี่ตันแห้งครับ
ผสมโตแล้วครับ
ผสมโตเนาะ
ครับงัวชาวบ้านเลย
อ่างัวบ้านๆเฮาชาวบ้านเลยสูงประมาณร้อย สามสิบกว่าๆเนาะ
ครับสามสิบห้าลงครับผม
ครับผมสามสิบห้า สามสิบบวกถึงร้อยสามสิบห้า
อ่าครับ
เบอร์สองราคา
อืม หมื่นหกครับผม
เท่านี้ก็หมื่นหกดิ
ครับหมื่นหก
เอาราคาเนื้อเลยตัวนี้
หมื่นหกทับเราได้ครับพี่เอาไปรุ่นทองเอา
หมื่นหก งัวดูกหมู อันนี้เป็นราคาขายเลยบ่ หรือต่อได้อีก
นิดหน่อยครับ
ต่อได้อีกครับพี่น้องหมื่นหกเป็นงัวดูกหมูอ้วนๆตันๆ
ครับ
ผสมเรียบร้อยครับเบอร์สอง
ครับ ไปรุ่นเอาเลย
ราคานี่ผมมีตำหนิเนาะ
บ่มีครับรับประกัน
เพราะว่าเรารับประกันตำหนิด้วยครับพี่น้อง บ่แม่นว่าขายถูกแล้วว่ารับประกันนะพี่น้องอันนี้คือรับประกันตำหนิ ตัวต่อไปตัวที่สาม ตัวที่สามนี่เป็นงัวสาวหัวโลนเนาะ
ครับ
ตัวนี้สูงยาวครับพี่น้องอายุก็สิบปีเนาะประมาณปีป่ะ
ครับ
ถึงปีไป
ปีครับปี
ประมาณปีเนาะทำเขาให้เรียบร้อยตัวนี้สูงร้อย
ครับ
เกือบร้อยสี่สิบ
ครับ
อ่ะสูงยาว
นี่คลิปออกเมียนโดนแล้วใช่ไหมว่าหมานครับ
จะเป็นประมาณครับพี่น้อง
แม่น
ขายเลยหลังไปเลยขายแบบขาดทุนเลยเนาะตัวนี้เนาะ
อ่า
สำหรับคลิปนี้ครับเป็น อี พี นี้ ครับ พี่น้องใครอยากได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ ตัวใหญ่ๆครับเอาไปคุ้นก็ได้คุ้นเนื้อยังไงก็ได้พี่น้อง เอาราคาขายเลย
หมื่นสองครับผม
หมื่นสอง เป็นงัวสาวหัวโลนพี่น้องเอานี่เป็นราคาขายเลยเนาะ
ครับ
ราคาขายเลยยังไม่รวมส่งครับสำหรับตัวนี้นะครับ หมื่นสองพันบาทพี่น้องอ่ะใครอยากได้แม่สาวตัวใหญ่ๆราคานี่หนาซื้อหนาต่อพี่น้องหนาเก็บเลยหมื่นสองตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวนี้ก็เป็นแม่สาว เลี่ยมตัวงามอ่ะในข้อด่างนิดนึงแต่ว่าได้เรื่องความหนาครับ ตัวนี้ลูกสาวพอได้ครับ
บ่รู้เลยพี่
ตัวนี้ผมมีใบเนาะเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเพิ่น
ครับบ่มี
อายุเท่าไหร่ครับ
หกเจ็ดเดือนครับผม
ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนสูงก็สิร้อย เบียดเบียดไปร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบครับผมพี่น้องเบิ้งโคนหาง เนื้อหนังต้นโตเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ ตัวที่สี่ราคาเท่าไหร่ครับ
เอาหมื่นสี่ครับพี่
ตัวนี้นะ
ครับหมื่นสี่
หนึ่งหมื่นสี่พันบาท
ครับ
อ่าพี่น้องตัวนี้เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยตัวนี้
ครับ
อันนี้ทำเขาให้เรียบร้อยครับพี่น้องทำเขาให้เรียบร้อยหมื่นสี่ เป็นราคาขายหรือต่อได้ตัวนี้
ต่อได้ครับพี่
ต่อได้อีกส่งฟรีได้อีก
ครับ แม่นครับพี่
พี่น้องถือว่าสุดคุ้มเลยนี่ทำเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยเลย สำหรับคนที่อ่าบ่อยากได้งัวที่มีมีเขาครับพี่น้องเฮ็ดเขาให้เรียบร้อย ตัวต่อไปอยู่ใกล้ๆกัน อันนี้ก็เป็นงัวสาวน้อยเนาะ สาวน้อยแดงโบ๊ทครบเครื่อง สูงก็สิเกือบร้อยยี่สิบ อายุประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ห้าเดือนครับผม
ประมาณห้าเดือน
หาหาเดือนประมาณนี้แหละครับ
ฟังราคาเลยตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับเบอร์ห้า
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยพี่
เบอร์ห้าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ครับ
พี่น้องจุดงัวสาวได้งัวนุ่มไปแล้วก็เอางัวสาวไปนํครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ นี่ครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยต่อรองได้ไม่ไกลส่งฟรีได้
ครับ ครับ
หรือส่งฟรีอีสานได้เอาราคาตรงกันกับส่งฟรีได้
ได้ครับผม
เอาตัวงามๆนี่นะบัดนี้ลูกไผ่นี่
ครับ ตัวนี้ลูกวีโก้ครับผม
อันนี้ลูกพ่อวิโก้สองล้านเนาะอันนี้มันมีเชื้อสายเรากอครับพี่น้องมันเลยเลี่ยมโตงามหนังหนาดี
ครับ
น้องอายุจักเดือนละครับตัวนี้
อันนี้ว่างหาสี่หาเดือนครับพี่
สี่ห้าเดือนตะวันหนาเนาะพี่น้องเบิ้งพันธุกรรมงัวที่มีพันธุกรรมดีก็จะเป็นแบบนี้ใบใบหลอดมีป่ะครับ
ครับ นี่ครบครับ
ใบหลอดมีครบ ลูกพ่อวีโก้สองล้านห้าเดือน ขากระดูกใหญ่อ่าเลี่ยมโตดี สูงก็สี่ร้อยสิบนี่แหละครับประมาณประมาณนี้ ตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผมงามๆแบบนี้
โอ้หมื่นสามห้าร้อยพี่
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทพี่น้องเอาไปมากงัวสาวหน่อย สวยๆพันธุกรรมดีๆอ่ะเป็นตาหักดีนะพี่น้อง หมื่นสามพันห้าร้อย ราคานี่ส่งฟรีป่ะครับนี่
ตัวนี้บ่ได้ส่งฟรีนะพี่
อ่าเป็นราคาขายเลยเนาะเป็นราคาขายเลยยังไม่รวมส่งครับเฉพาะตัวนี้นะครับหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับสวยๆเลย
ครับ
อ่าชุดต่อไป ตัวต่อไปเป็นวัวสาวครับอ่ะตัวนี้แดงโบ๊ทเข้มดีครับสีเม็ดมะขามตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ
นี่ไม่รู้ไหมพี่
บ่มีใบเนาะดูเนื้อหนังตนโตเอาครับเหมาะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เพราะว่าโบทจัดดี
ครับ
เลี่ยมโตงาม อายุได้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ซึ่งน่าจะปีแล้วครับผมปีกว่าแล้ว
ประมาณปีหนึ่งเนาะอีกบ่โดนก็เลยครับ
ครับ ไปขึ้นอะไรได้พี่
อ่า ขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องเพิ่นเริ่มเป็นสัตว์แล้วนะครับเอาไปกับบ่โดนก็เลยทับ อ่ะสีโบทดีสีสองฝั่ง เหมือนกัน บ่มีจุดมีแป้วมีปานนะครับ อ่าสีสองฝั่งเหมือนกันเลย ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับแม่สาวสีโบดๆนี่
หมื่นเจ็ดครับพี่
เอาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับ
ต่อได้บ่
ได้ครับผม
ต่อรองได้พี่น้องหมื่นเจ็ดราคาก็ราคาเบียดเนื้อครับพี่น้อง เนื้อก็สิหมื่นกว่าบาทเนาะ
ครับ
ครับนี่นี่คือหมื่นเจ็ดครับงัวสาวเอาเป็นเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เอาชุดงัวสาวราคาเกษตรกรเลย ตัวต่อไปอยู่ใกล้กันอันนี้ก็งัวสาวคือกัน
สาวครับ
อ่าสูงกับสี่ร้อย สามสิบห้าบวกบวกครับผมประมาณร้อยสามสิบห้าบวกอันนี้ก็ร้อยสามสิบห้าบวกคือกันครับตัวนี้ราคาใดครับผม
ครับ เอ้าหมื่นหาพี่ตัวนี้
ตัวนี้หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ครับ
เป็นเก็บเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องเอาหลายตัวราคาลดพิเศษเลยนะครับเอาหลายตัวลดได้เยอะเลยหรือสิเหมาชุดมั่วสาวนี่ชุดแบบว่าชุดตั้งฟาร์มได้ครับเอาไปชุดตั้งฟาร์มเลยตัวละหมื่นกว่าบาทครับมีแต่ตัวดีๆตัวสวยๆครับหมื่นห้าส่งฟรีต่อรองได้ครับสวยๆเลยอ่าชุดต่อไปเอาตัวนี้เนาะ
แม่นครับ ครับ
โอ้ตัวนี้คือใหญ่แท้ตัวนี้เป็นง่วงงามเลยครับพี่น้องเป็นง่วงงามเกรดประกวดเลยครับ
ตัวนี้แม่สาวผสมอาปาเช่ครับ
อันนี้ผสมให้เรียบร้อยเนาะ
ยี่สิบแปดมือครับผม
ป๊าดสูงยาวทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งสูง
อาปาเช่ยี่สิบแปดวัน
ผสมพ่ออาปาเช่ไว้ยี่สิบแปดวัน
ครับ
อ่าเป็นงัวสาวเลยเนาะครับเนาะ
เมื่อสาวครับเมื่อสาว
หางลากดินเลยครับหางลามตกดินเลยหัวหางงามสูงร้อยเท่าไหร่นี่
ร้อยห้าสิบบวกเลยพี่
อ่าร้อยห้าสิบบวกบวกตีต่ำๆไว้สีสองฝั่งเหมือนกันนะครับใครอยากได้งัวเฟรมใหญ่อยากได้งัวแม่สาวครับหนาๆแบบนี้ครับเบื้องหัวหางโคนหางใหญ่ๆครับสีสองฝั่งเหมือนกันนะครับอ่าผสมอาปาเช่ไว้ยี่สิบแปดวันไปรุ่นเอาครับโอ้ใหญ่ยาวปานรถไฟตัวนี้ราคาไหนครับ
สามหมื่นหาครับพี่
สามหมื่นห้าพันบาทวัวสาวครับอ่าใส่ยักษ์ครับอ่าวัวสาวใส่ยักษ์ครับสามหมื่นห้าก็เป็นราคาห้องเนาะ
ครับ
ราคาร้องต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานหรือใกล้เคียงราคาตรงกันกับส่งฟรีในทั่วไทยครับเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำครับพี่น้องเป็นวัวสาวเฟรมใหญ่ผสมเรียบร้อยนะครับส่วนตัวนี้หมื่นกว่าบาทครับหมื่นสามตัวนี้สามหมื่นห้าครับเฟรมใหญ่อดีตวัวเงินแสนครับพี่น้องตัวนี้อ่าชุดต่อไปครับตัวต่อไปเป็นวัวสาวพี่น้องสำหรับใครที่กำลังมองหาสายเทาหนาๆตันๆเป็นงัวดูกหมูครับเป็นแม่สาวตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ได้ปีกว่าแล้วพี่
น่าจะปีกว่าใกล้จะผสมเนาะ
ครับ
สูงประมาณร้อย
สี่สิบ
ประมาณร้อยสี่สิบครับ
ครับ
ร้อยสี่สิบบวกลบละกันสีสองฝั่งเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับพี่
ตัวนี้ราคาไหนครับผม
หมื่นแปดครับผม
เอาหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับเป็นราคาห้องต่อรองได้ส่งฟรีได้พี่น้องเอาราคาเบียดเนื้อเอาราคาเบียดเนื้อเลยสำหรับคนที่อยากได้สายเท่าเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับอีกบ่โดนได้ทับเนาะครับ
ครับ แม่นครับ
อ่ะอีกบ่โดนกับป้อมผสมเลยครับหมื่นกว่าบาทครับเบียดเบียดราคาเนื้อเลยอ่ะชุดต่อไปไม่มีงัวแม่ลูกโคมหนึ่งเนาะ
โคมหนึ่งครับพี่
อ่ามีแม่ลูกวันนี้จะจัดโปรให้พี่น้องสำหรับคนที่มองหาแม่ลูกราคาเกษตรกรเอาแต่ว่าลูกงามงามเลยพี่น้องลูกแดงครับ โอ้ลูกไป ลูกติดจักมือจักเดือนแล้วนี่
ลูกเลย สามเดือนแล้วครับพี่สองสาม
ลูกได้สามเดือนเนาะอ่าลูกสามเดือนครับพี่น้องเดี๋ยวไล่ลูกแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับลูกเพิ่นตัวดี แม่ว่ามันร้อยห้าสิบปุ่นอ่ะ
ลาสิบ ครับผมความสูง
งัวเฟรมใหญ่เลยครับพี่น้องแม่สูงร้อยห้าสิบลูกสาวสามเดือนสวยๆ อ่ะเดี๋ยวท้ายตรงนี้ก็ได้ให้พี่น้องได้เห็นสีมัน แต่ว่าตัวแดงแป๊บเลยครับพี่น้องแดงที่สุดนี่มือนี่แหละ คมนี่สิจัดโปรเนาะ โอ้ลูกหนังหนาดี
แม่นครับ
ราคาไดครับแม่ลูก
เอาหมอนเอาเลยพี่
เอามองขายเลยเนาะ
เอาสองหมื่นสี่ครับพี่
สองหมื่นสี่กับแม่ลูกใส่ร้อยห้าสิบครับ แล้วแม่ลูกลูกแม่พร้อม อันนี้งัวงามเนาะตัวนี้เนาะ <laughs> อยากไปน้ำครับพี่น้อง สองหมื่นสี่โอ้ราคาพอซื้อแห้งครับพี่น้องกับแม่ที่โค้งสางใหญ่ๆ
ครับ
ครับสูงร้อยห้าสิบนะครับโมเมนว่าเป็นงัวไทย กระโดนนะพี่น้องอันนี้งัวเฟรมใหญ่เลยงัวไทยใหญ่เลย สองหมื่นสี่ อันนี้เป็นราคาขายเนาะ
แม่นครับ
เป็นราคาขายเลยยังไม่รวมส่ง
แม่เลยครับแม่มันนี่
อ่ะใหญ่ดีลูกกับตัวสวย ครับวันนี้มีตัวเดียวเนาะคมคมเดียว
ครับ
สำหรับคนที่อยากได้แม่ลูกเฟรมใหญ่ๆวันนี้จัดโปรราคาขายเลย สองหมื่นสี่ ถือว่าราคาน่าซื้อเลยครับพี่น้อง
ครับ ลูกก็โตดีจังครับ
แมนแต่แต่คุณแม่กับคุ้มแล้วเนาะ แม่ กับคุณอ้วนๆเนี่ยถ้าผู้ใดเป็นสายเนื้อพี่น้องจังไดกับสองหมื่นกว่าอยู่เนี่ยครับแม่มันก็ไปคุณเป็นเนื้อ
ครับ โค้งมันใหญ่
ครับเพราะว่ามันเป็นโค้งใหญ่พวกที่แลนหางัวโค้งครับมักคักสเปคนี่สูงร้อยห้าสิบบวกๆนี่ ครับสองหมื่นสี่เป็นราคาขายเลย สำหรับคนที่อยากได้แม่ลูกสวยๆ เอาวันนี้เบิร์ดไหมครับผม
เบิร์ดแล้วครับพี่
เบิร์ดแล้วเนาะอ้าวสุดท้ายฝากเบอร์พี่น้องอีกรอบครับผม
ครับเบิร์ดละ เบอร์ศูนย์หกหนึ่งสองสองแปดหนึ่งหกเก้าห้าครับพี่
ครับผม
ไอดีไลน์กับเบอร์นี่
ไอดีไลน์กับเบอร์นี้เนาะ
ครับเฟซกับ
Facebook กับ
แอดธวัชชัย
แอดธวัชชัยเนาะ
ครับ
อ่ะคือเขามาชมในคอในฟาร์มอยู่ที่ บ้านหนองกับ
น้องครับ
ตำบล
หนองใหญ่
อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
อำเภอสตึกจัง ครับ
อ่ะสำหรับเกมนี้โชว์ๆประมาณครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ